สวัสดีค่ะ
ค่ะ พบกับพวกเรานะคะทีมบัญชีและแอดมินค่ะวันนี้เราจะทำเมนู
ค่ะ
ด้วยน้ำซอสกะเพราคุณเอ๋นะคะ
ใช่
ค่ะเมนูแรกของเรานะคะจะเป็นเมนู
กะเพราไก่กรอบนะคะ
กะเพราไก่กรอบค่ะ ค่ะอย่างแรกนะคะพี่ยะช่วยพี่นุ้ยจุดเตาก่อนนะ
มาได้เลย
เราก็ใส่น้ำไปนิดนึงใช่ไหมคะพี่ยะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ อันนี้ไก่กรอบที่เรานำมานะคะประมาณ 1 ขีดได้นะใช่ไหมพี่ยะ
ใช่ค่ะ
โอเค เราน้ำเดือดเราก็ใส่น้ำซอสคุณเอ๋ไปก่อนนะคะง่ายๆนะคะเมนูของเราวันนี้
ใส่ซอสไปก่อน
นี่ค่ะ เราก็คนน้ำซอสนะคะให้เข้ากับน้ำให้มันละลายนิดนึง ค่ะ จากนั้นนะคะเวลามันเดือดเนื้อก็ใส่ไก่กรอบเข้าไปเลย
เราก็จะตามลงไป
ค่ะเราก็ผัด แล้วก็ นี่ค่ะเวลาไก่กรอบกับน้ำซอสให้มันเข้ากันก่อนใช่ไหมคะพี่ยะ
ใช่จ้ะนิดนึงคลุกคลุกให้มันแบบว่าซึมๆก่อน
ค่ะ ค่ะจากนั้นเราก็ใส่ใบกะเพราเนาะพี่ยะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะใบกะเพราง่ายๆนะคะเมนูนี้คือ เราแค่มีไก่กรอบน้ำซอสคุณเอ๋ เราก็เติมน้ำไปนิดนึงค่ะอันนี้มันรู้สึกว่ามันจะแห้งเกินไปเนาะ
อ่า สวยงาม
เสร็จแล้วใช่ไหมคะพี่ยะเมนูแรกของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
ผักใส่เลย
เรียบร้อยหนึ่งเมนู
เรียบร้อย
ต่อไปจะเป็นเมนูที่สองนะคะ จะเป็นกะเพราไข่เยี่ยวม้า นิดนึง <laughs> เอาเนื้อลงไปเลย
ใส่เนื้อสับไปแล้วใช่ไหมคะพี่ยะ
ใช่ค่ะ
เราก็ผัดจนเนื้อสับเราเริ่มสุกนิดนึงใช่ไหมคะ
ใส่สักนิดนึงเนื้อจะสุกช้านิดนึง ค่ะ
น้ำซอสของเราใช่ไหมคะช่วงระหว่างรอที่เนื้อ สุกเรามาบอกโปรโมชั่นของเรานิดนึงได้ไหมคะพี่ยะ
ได้ค่ะ
ค่ะโปรโมชั่นของเรา
ตอนเรามี 2ขนาดนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ขนาด 350 ml นะคะ ราคา 99 บาท ตอนนี้ก็ยังมี โปรโมชั่นพิเศษอยู่นะคะ ซื้อ 5 ได้ถึง 6 ค่ะ ราคา 495 บาท ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็อีกขนาดนะคะเป็น 1,000 ml นะคะราคาจะอยู่ที่ 199 บาทค่ะโปรโมชั่นของเราเหมือนกันนะคะซื้อ 5 ได้ถึง 6 ค่ะราคาจะอยู่ที่ 995 บาทนะคะส่งฟรีนะคะ
ค่ะ ใช่
ค่ะเดี๋ยวเรากลับไปดูที่อาหารเรากันต่อนะคะ นี่ค่ะเนื้อสับของเราก็ใกล้จะสุกแล้ว จากนั้นเราก็ใส่ ซอสกะเพราคุณเอ๋เข้าไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะจากนั้นเราก็ผัดให้มันเข้ากันนะคะ เมนูนี้เราอาจจะตกแต่งด้วยพริก ชี้ฟ้านะคะนิดหน่อยนะคะเพื่อให้แบบมีสีสันที่สวยงามนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการใส่ไข่เยี่ยวม้านะคะอันนี้เรานำไปทอดมาแล้วนะคะไข่เยี่ยว่ม้าของเรา
ใช พอเริ่มเดือดเราก็จะใส่ใบกะเพราลงไปเลย
เราก็ผัดนิดนึงนะคะเพราะว่ามันสุกแล้ว
ค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะสุกแล้ว
ใช่ นี่ค่ะ ซอสของเรานะคะทำง่ายมากเลยนะคะ อันนี้ก็ เสร็จแล้วใช่ไหมคะพี่นุ้ย ค่ะตักใส่จานได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมนูที่2ของเราต่อไปเมนูที่3ของเรานะคะ จะเป็นผัดหมี่ใส่ไก่สับนะคะ
ใช่ค่ะ เราจะเอาไก่ใส่ลงไป
ไก่สับของเรานะคะ เราก็ใส่ไปนะคะ แล้วก็ผัดให้มันสุกนิดนึงนะคะ เมนูนี้เราต้องใส่น้ำเยอะหน่อยไหมคะพี่ยะ
ใช่เพราะว่า
เพราะว่าเราต้องใส่เส้นหมี่ด้วย
เนื้อมันจะดูดน้ำไปเลยเดี๋ยวมีเส้นหมี่ เดี๋ยวเราจะตามด้วยน้ำซอสนะคะ
จากนั้นนะคะ ใส่พระเอกของเรานะคะ น้ำซอสกะเพราคุณเอ๋ค่ะ อันนี้เราใส่2ช้อนนะคะ เพื่อที่รสชาติจะได้เข้มข้นนะคะ พอเราต้องใส่เส้นหมี่อีก น้ำซอสกะเพราคุณเอ๋ของเรานะคะ จะเป็นน้ำซอสที่สำเร็จรูปมาแล้วนะคะ สามารถใส่กับเมนูอะไรก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ใส่ไป ซอสของเรามันเข้มข้นมากนะคะ ใส่ไปนิดนึงก็อร่อยแล้วนะคะ อันนี้มันจะดูแบบถ้าอยากมีสีสันนิดนึงนะคะ เราก็ใส่พริกแต่งไปนิดนึงนะคะ
เรา ตกแต่งใช่
นี่ค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ใบกะเพราเข้าไปนะคะ ค่ะ
สีสันสวยงามมาก
ค่ะ ใช่ค่ะกลิ่นก็หอมด้วยนะคะ
ใช่
โอเค เสร็จแล้วนะคะ ของเราเมนูที่3ของเรานะคะ
แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว
ค่ะ
แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว
ใช่ ตอนนี้ฝนตกดังมากเลยค่ะ เราคุยเริ่มคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วนะคะ
<laughs>
เสร็จแล้วพี่นุ้ยเอาขึ้นได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เมนูที่3ของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล
อ๋อ้
ว น้ำซอสคุณเอ๋ของเราทำง่ายมากเลยใช่ไหมคะพี่ยะ
ใช่ค่ะ ใช้เวลานิดเดียวได้หลายเมนูมาก
ใช่ เมนูง่ายๆทำไม่กี่นาทีนะคะ ค่ะ ตอนนี้เรามาบอกโปรโมชั่นเราอีกครั้งนะคะพี่ยะ โปรโมชั่นของเรานะคะ
โอ้
ตอนนี้นะคะ ขนาด 350 ml นะคะราคาจะอยู่ที่
ค่ะ 199
99 บาท
ราคา 99 บาทใช่ใช่
ใช่ค่ะ ตอนนี้มีโปรนะคะ ซื้อ 5 ได้ถึง 6 นะคะราคาจะอยู่ที่
ค่ะอยู่ที่ 495 บาท
ใช่ค่ะ ราคานี้รวมส่งแล้วนะคะ อีก ขนาดหนึ่งนะคะ เป็น 1,000 ml นะคะราคาจะอยู่ที่
ค่ะ
199 บาทค่ะ
ใช่ค่ะ
มีโปรเหมือนกันนะคะ ซื้อ 5 ได้ถึง 6 นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 995 บาทค่ะ ส่งฟรีเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ต่อไปนะคะ ถึงขั้นตอนการชิมของเราใช่ไหมคะพี่ยะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราชิมกันเลยนะคะ
ต้องชิมกันเองแล้ว
ใช่ พี่ยะ เริ่มเลยค่ะ เอาเมนูแรกก่อนก็ได้ค่ะ เป็นกะเพราไก่กรอบ
กะเพราไก่กรอบ
ใช่
ของกินเลย
เป็นยังไงคะ เมนูแรกของเรา รสชาติเป็นไงคะ
กรอบ
ไก่กรอบค่ะ
<laughs>
เข้ากับน้ำซอสเราไหมคะ
ข้าวอ่ะ
โอเค
กำลังดี
โอเค ต่อไปนะคะ
อร่อยอร่อย
เป็นอีกเมนูนะคะ เป็นกะเพราเนื้อสับใส่ ไข่เยี่ยวม้านะคะ ขออนุญาตชิมนะคะ เมนูนี้อร่อยค่ะ กำลังดีค่ะ รสชาติดีเลย ไม่ต้องปรุงเพิ่มค่ะ ค่ะ วันนี้พวกเราขอจบการ ทำอาหารของเราไว้เพียง้เท่านี้นะคะ
ได ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ